เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมในแคสซลี่คุงกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมกันในคลิปที่มีชื่อว่า จะมาสอนฟาร์มนั่นเองนะท่านผู้ชม เออ โทษทีครับผมเพิ่งผมเพิ่งอิ่มน้ำ ใช่ แล้วก็เหมือนกับ ทุกคลิปเช่นเคยกูตื่นมาอัดอีกแล้ว โอเคขี้ตายังติดตากูอยู่เลย โอเคนะวันนี้ผมก็จะมาสอนฟาร์มในแบบในแบบที่มีชื่อว่า Last Pirate นั่นเองนะหรือว่าชื่อกันก่อนนั่นคือ Last Piece นั่นเองนะ แบบนี้นะผมเพิ่งมาเล่นได้ไม่ถึงอาทิตย์ผมเวลตันแล้ว โคตร epic นะผมเข้ามาตอนที่มันเขาปรับเป็นตันที่หกร้อยแล้วผมเข้ามาตอนนั้นแหละช่วงแรกๆเลย ตอนที่มัน มีอัปเดตบิ๊กมัมมาผมเข้ามาเล่นช่วงนั้นแหละแรกๆอ่ะ แล้วก็เอ้ยผมเห็นว่าเอ้ยระบบแม่งน่าสนใจดีแม่งผมเลยฟาร์มแม่งไปเรื่อยๆจนเวลตัน ภายใน สามสี่ วันนั่นเองนะอ่ะแต่วันนี้ผมจะมาสอนฉบับ ฉบับวิธีฟาร์มของผมเองนะแล้วก็วันนี้ก็จะมาสอนแบบ คนที่มีฮาคิราชันกับไม่มีฮาคิราชันนะเดี๋ยวผมก็จะทำการ ตัดต่อใส่ตัวอักษรว่าถ้ามีฮาคิราชันหรือไม่มีฮาคิราชันควรจะฟาร์มถึงตรงไหนอะไรถึงตรงไหนบ้าง อ้าวใครมาเข้ามาวะเนี่ยอ๋อโอเค ทีมลูกทีมผมมาอ่ะ อันนี้ ก่อนที่จะไปดูนะอย่าลืมฝากกันกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ไปให้คนอื่นดูด้วยนะเพื่อที่จะได้ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะอ่ะ วันนี้ผมก็จะมาสอนฟาร์มกันเลยนะเดี๋ยวผมก็จะมาบอกจุดซื้อฮาคิด้วยนะเดี๋ยวก็ ไอ้นี่ก่อนสอนฟาร์มก่อนนะอ่ะ โอเคก็ใครที่เข้ามาใหม่นะก็อย่าลืมใส่โค้ดกันด้วยนะก็โค้ดเอ่อ ผมไม่รู้ว่าหมดอายุไปบ้างหรือยังนะก็ไปหาหาดูได้นะ โอเค ฟาร์มที่แรกนั้นนั่นคือเกาะนี้นั่นเองนะเกาะแรกฟาร์มเกาะนี้จนถึงหนึ่งถึงสามสิบนั่นเองนะโดยการรับ quest จากเอ่อ bandit level หนึ่งนั่นคือตรงนี้แล้วก็ เอ่อ pirate ก็จะอยู่ตรงฝั่งนู่นเลยนะ โอเคนะก็ถ้าใครฟาร์มจนถึงหนึ่งถึงสามสิบแล้วก็ไปที่เกาะบาร์กี้เลยนะเดี๋ยวผมขอทำการเดินทางไปที่เกาะบาร์กี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม อ่าโอเคนะครับถ้ามาถึงเกาะบาร์กี้แล้วก็มารับ quest ตรงนี้นะฟาร์มจนถึงเอ่อตั้งแต่สามสิบจนถึงห้าสิบนั่นเองนะแล้วก็ไปที่ เกาะคณะปฏิวัตินั่นเองนะอ่ะแต่ก่อนอื่นนะถ้าถามว่าเกาะบาร์กี้อยู่ไหนนะอยู่ใกล้ๆเลยนะนี่อยู่ใกล้ๆเกาะแรกเลยให้ทำมาเดินทำการเดินทางมาที่ท่าเรือท่าเรือของเกาะแรกแล้วหันมาทางซ้ายเดี๋ยวก็จะเห็นเองนะครับ อ่าเนี่ยคือท่าเรือของเกาะแรกนะจะอยู่ตรงนู่นเลยแล้วก็หันซ้ายมาก็จะเจอเกาะบาร์กี้นั่นเองนะรับ quest จนหนึ่งถึงห้าเอ้ยไม่ใช่ดิจนถึงสามสิบ สามสิบจนถึงห้าสิบนั่นเองนะแล้วก็ไปที่เกาะคณะปฏิวัติหรือว่าเกาะหินนั่นเองนะ ส่วนเกาะหินอยู่ไหนก็มันจะอยู่แถวแถว แถวๆตรงนู้นนะครับแล้วก็ทำการเดินทางไปกันเลย อ๋อนะครับแต่ก่อนที่จะเดินทางไปเกาะหินนะผม บอกจุดซื้อฮาคิก่อนแล้วกันเพราะว่ามันอยู่ใกล้ดี จุดซื้อฮาคิจะอยู่ตรงเกาะเล็กๆนี่นะอยู่ข้างๆเกาะบากี้เลยนะ ข้างๆเกาะบากี้ไม่ก็ข้างหน้าเกาะไซบอกนะนี่นะก็จะมีจุด save spawn จุดเสกเรือแล้วก็จะมี หีบ save ดาบแล้วก็มีที่สุ่มสีฮาคิโดยใช้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน หรือ สามหมื่นห้าพัน ก็ไม่รู้ สามหมื่นห้าพัน นะโอเคนะผมก็ได้สีฮาคิที่ผมต้องการแล้วนะ อ่ะแล้วก็อันนี้จุดซื้อฮาคิเกาะนั่นเองนะนี่ ฮาคิอูโซนั่นเองก็มาซื้อได้นะราคาอยู่ที่ สามแสน นั่นเองนะ อ่ะแล้วก็ฮาคิแบ็คเลกหรือว่าฮาคิซันจินั่นเองนะเรียกง่ายๆฮาคิแบ็คเลกฮาคิตีนดำ นี่นะก็จะอยู่นี่เลยราคาอยู่ที่ สองแสน นั่นเองนะนี่ ก็มาซื้อกันได้นะก็ลักษณะรูปร่างจะเป็นอย่างนี้เลยก็ถ้าโจมตีก็จะเป็น แบบสี่ combo สอง สาม สี่ปุ๊บอ่ะ skill C ก็ skill Z ก็ประมาณนี้ skill X ก็ประมาณนี้ก็มาซื้อได้นะ อ่ะโอเคไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปที่เกาะหินเลย อ่ะนะครับสำหรับคนไหนที่มาถึงเกาะหินแล้วก็มาฟาร์มจนเอ่อเวลถึงห้าสิบจนถึงหนึ่งร้อยนั่นเองนะท่านผู้ชมหรือว่าจะฟาร์มไปยาวๆเลยก็ได้ไม่มีใครว่าหรอกนะแต่ผมแนะนำฟาร์มห้าสิบจนถึงหนึ่งร้อยนะแต่ถ้าถามว่าเกาะหินอยู่ไหนก็เอ่อ ถ้ามาจากเกาะแรกนะมันจะอยู่ตรงฝั่งขวามือ จากท่าเรือนั่นเองนะ ตอนนั้นคือเกาะแรกนะแล้วก็ถ้าเดินถ้าเดินมาตรงท่าเรือก็ให้หันขวามาแล้วก็หันหลังๆมาหน่อยก็จะเจอเกาะหินนั่นเองหรือไม่ก็ อยู่ข้างๆกับเกาะมารีนนั่นเองนะท่านผู้ชม โอเคพอเราฟาร์มจนถึงหนึ่งถึงหนึ่งร้อยเอ้ยไม่ใช่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยดิห้าสิบถึงหนึ่งร้อยปุ๊บก็ไปฟาร์มที่เกาะมารีนต่อเลยนะเดี๋ยวผมก็ทำการไปที่เกาะมารีนเลยก็อยู่ใกล้ เกาะนี้โอเคไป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 เกาะมารีน โอเคนะครับหลังจากที่เรามาถึงเกาะมารีนเรียบร้อยแล้วให้เรามา set set spawn แล้วก็มารับคงรับ quest มีตั้งแต่ quest หนึ่งร้อยกับ quest หนึ่งร้อยห้าสิบ เวทพ่อ <laughs> quest ดิ quest หนึ่งร้อยห้าสิบนี่คือบอสมารีนนั่นเองนะก็อันนี้ เอ่อฟาร์มตั้งแต่ หนึ่งร้อยจนถึงสองร้อยไปเลยนะรับ quest บอสก็ได้ตัวธรรมดาก็ได้นะ ต้องให้ quest เวลถึงก่อนนะถึงจะรับ quest บอสได้อ่ะแล้วก็จะมีที่ซื้อดาบคาตานะตรงนี้นะก็มาซื้อได้ราคาตกอยู่ที่ สามพัน นั่นเองนะเป็นคาตานะแบบเริ่มต้นนั่นเองแล้วก็เกาะนี้จะมีโซลุขายนั่นเองนะนี่ ก็มาซื้อได้ที่ห้าหมื่นมั้งไอ้เชี่ยถูกเฉยเอ้ยห้าพันดิ เออนะห้าพันเอ้ย หน่วยหน่วยสิบร้อยพันหมื่น ห้าหมื่นโอเคห้าหมื่นก็ถูกแล้ว มันขายอยู่ที่ห้าหมื่นนั่นเองนะถ้าถามว่าเกาะบอสถ้าถามว่าบอสมารีนมันอยู่ไหนก็ เห็นกำแพงตรงนั้นไหมนั่นแหละอยู่หลังกำแพงนั่นแหละ นะหลังกำแพงตรงนั้นนะ โอเค พอฟาร์มตรงเกาะนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับพอฟาร์มหนึ่งร้อยถึงสองร้อยเสร็จก็ไปที่เกาะอาราบัตตาหรือว่าเกาะซ้ายนั่นเองเดี๋ยวผมก็ขอตัวเดินทางเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอบอกก่อนว่าเกาะมันอยู่ไหน ถ้าถ้าถามว่าถ้ามาจากเกาะหินนะมันจะอยู่ใกล้ๆเลยเดินเดินทางมาได้ก็จะเห็นเป็นแบบ ไอ้กลวยสูงๆเนี่ยไอ้บ้านน้ำเงินน้ำเงินสูงๆนะหันหันมาก็เจอแล้วนะก็มาได้ โอเคเดี๋ยวก็ไปที่เกาะต่อไปเลย อ่ะนะครับพอเรามาถึงเกาะอาราบัสตาหรือว่าเกาะทรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำความมา set spawn เหมือนเดิมแล้วก็มารับ quest ตั้งแต่สองร้อยฟาร์มไปเรื่อยๆนะจนถึงสามร้อยไปเลยนะแล้วก็ฟาร์มจนถึงสามร้อยไปเลยนะเกาะนี้ฟาร์มยาวๆไปจนถึงสามร้อยหรือว่าจะฟาร์มแค่เอ่อ จนถึงสองร้อยห้าสิบแล้วก็ไปตีบอสหิมะก็ได้บอสเยตินะแต่ผมแนะนำนะ สำหรับสำหรับคนที่ไม่มีฮาคิราชันนะฟาร์มจนถึงสามร้อยไปเลยนะแต่ใครที่มีฮาคิราชันก็ ฟาร์มจนถึงสองร้อยห้าสิบแล้วก็ไปตีเยติสลับกับบอสมารีนนะสลับกันไปเรื่อยๆนะผมแนะนำวิธีนี้นะแต่ก็อันนี้ผมแนะนำสำหรับพวกที่ไม่มีฮาคิก่อนนะก็ฟาร์มจนถึงสามร้อยไปเลยหรือว่าแล้วแต่ท่านผู้ชมจะฟาร์มนั่นเองนะอ่ะ โอเค ก็ ถ้าถามว่าเกาะทรายมันอยู่ไหนก็เอออ้าวเชี่ย เห็นเกาะบาร์กี้ตรงนู้นไหมก็มันจะอยู่หลังเกาะบาร์กี้เลยนะแต่มันจะเยื้องๆมาทางซ้ายๆหน่อยนะเกาะบาร์กี้นะ อ่ะโอเค ถ้าถ้าฟาร์มจนถึง จนถึงสามร้อยหรือสองร้อยห้าสิบแล้วก็ ไปที่เกาะไซบอกเลยนะอันนี้สามร้อยก่อนนะ ถ้าเป็นแบบพวกบอสอะไรอย่างงี้ก็ โอเคเดี๋ยวผมก็จะพาไป ดูบอสก่อนว่ามันอยู่ไหนเฮ้ยไอเวนี่มันแย่งเรือกูเอานะครับพอเราเดินทางมาถึงเกาะหิมะแล้วก็มา set spawn เหมือนเดิมแล้วก็รับ quest สองตั้งแต่สองร้อยห้าสิบขึ้นถ้าถามว่าเกาะมันอยู่ไหนโอ้ easy มากอยู่ข้างๆเกาะมารีเลยนี่เลย นี่เลยเนี่ย เนี่ยอยู่ข้างๆเกาะมารีเลย เนี่ยข้างๆเลยหาได้นะนี่ จุดสังเกตคือมันจะมีเอ่อไอ้งอนๆหรืออะไรสักอย่างเป็นน้ำแข็งงอกๆโผล่มาอย่างนี้ก็นั่นแหละนะ ก็มาฟาร์มได้นะ อันนี้ผมแนะนำนะสำหรับพวกที่มีฮาคิราชันนะ เพราะว่าฮาคิราชันมันสามารถ stun บอสได้แล้วก็ใช้ดาบฟันรัวๆไปเลยหรือว่าจะใช้ผลปีศาจ ฆ่ามันก็ได้นะแต่ผมแนะนำไม่ใช้ฮาคิราชัน stun แล้วก็ไอ้นี่ นะ อ่ะแล้วก็เกาะต่อไปนะนี่อยู่ข้างหน้าเลย ถ้าถ้าอันนี้ฟาร์มถึงสามร้อยแล้วนะฟาร์มถึงสามร้อยก็ไปตีเกาะนู้นได้เกาะไซบอกนั่นเองนะเดี๋ยวก็จะทำการบินไปแม่งดีกว่าขี้เกียจเสกเรือ ถ้าใครมาถึงเกาะไซบอกแล้วก็มารับมารับ quest แล้วก็ set spawn อะไรเหมือนเดิมรับ quest ตั้งแต่สามร้อยขึ้นนะ ก็เมื่อเช้านี่แหละผมตื่นมาฟาร์มเกาะนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยจนถึงหกร้อยไม่ใช่ดิผมฟาร์มเกาะนี้เรื่อยๆแล้วก็ไล่ไปเกาะนู่นเกาะนี่เกาะนั่นจนถึงหกร้อยนั่นเองนะ ก็ถ้าถามมันอยู่ไหนโอ้เมื่อกี้ก็ผมก็บอกไปแล้วนะมันอยู่ข้างหน้าเกาะน้ำแข็งเลยนะก็เดินทางมาได้นะนี่ อ่ะนะครับพอเรามาถึง เกาะมารินฟอร์ดเสร็จแล้วใช่ไหมครับให้เราทำการ set spawn ที่มันอยู่ตรงนู่นนะแล้วก็จะมีหีบ แล้วก็มารับ quest ตั้งแต่สามร้อยเจ็ดสิบขึ้นนั่นเองนะแต่ผมแนะนำเป็นสามร้อยเจ็ดสิบห้านะ เออก็สามร้อยเจ็ดสิบอะนะถูกแหละ <laughs> ก็มารับ quest ได้นะนี่ก็ ผมฟาร์มก่อนนี้ประมาณ สิบยี่สิบ นาทีก็เสร็จแล้ว ก็ฟาร์มจนเสร็จแล้วแล้วก็ จะฟาร์มก่อนนี้จนเวลตันก็ได้นะไม่มีใครว่านะหรือจะฟาร์มก่อนนี้เสร็จปุ๊บไปที่เกาะนางเงือกเลยก็ได้นะ แล้วก็สลับไปที่เกาะแคนดี้นะ โอเค เอ่อฟาร์มเกาะนี้ไปจนถึงแต่ผมแนะนำนะ ฟาร์มมาจนถึง เอ่อสามร้อยเจ็ดสิบไปจนถึงสี่ร้อยห้าสิบนั่นเองนะแต่เกาะนี้ความพิเศษของมันคือจะมีช่วงคืนจะมีบอสหนวดขาวเกิดนั่นเองนะเราสามารถมาตีได้พอเราตีเสร็จปุ๊บ มันจะได้นี่มาไอ้บีเซนโตนะแต่มันโอกาส drop ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะเป็นโอกาส drop นั่นเองนะไม่ใช่ drop ตลอดเวลานะ มันจะเกิดทุกๆตอนกลางคืนนั่นเองอย่าลืมมาตีกันด้วยนะ ก็บอสอยู่ที่เวลมันอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแต่ damage โคตรแรงนะ พอฟาร์มจนถึงเอ่อเท่าไหร่วะ ฟาร์มจนถึงสี่ร้อยห้าสิบก็ไปที่เกาะนางเงือกเลยนะ อ่ะนะพอเรามาถึงเกาะนางเงือกแล้วให้เราทำการมารับ quest ตั้งแต่สี่ร้อยห้าสิบแล้วก็จะมีห้าร้อยยี่สิบนั่นคือบอสนั่นเอง อ่าจะฟาร์มเกาะนี้จนเวลตันก็ได้นะไม่มีใครว่านะฟาร์มจนเวลตันไปเลยก็ได้นะแบบเวลตันพุ่งพรวดเพราะว่าเกาะนี้นะผมแนะนำสำหรับพวกสายโลเกียนะรับรองมันแน่นอนนะเพราะว่าบอสมันจะเป็นตัวแบบธรรมดาโง่หมัดต่อยๆไม่มีฮาไม่มีฮาคงฮาคิ ก็ไปยืนฟาร์มชิวๆได้เลยนะ ยืนฟาร์มชิวๆได้จะฟาร์มไปจนถึงเวลตันก็ได้นะหรือว่าจะฟาร์มไปจนถึงห้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ไปเกาะต่อไปก็ได้นะถ้าถามว่าเกาะนางเงือกอยู่ไหนนะมันจะอยู่ข้างหลังเกาะบาร์กี้เลยก็จุดสังเกตนะมันจะเป็นฟองสบู่ขนาดโคตรใหญ่นะนั่นฟองสบู่ขนาดโคตรใหญ่เลยนะกลมๆหรือว่าโดมนั่นเองโดมสบู่โคตรใหญ่ โดมฟองน้ำอ่ะ อ่ะอันนี้ ผมแนะนำฟาร์มจนถึงเวลตันก็ได้นะหรือว่าจะฟาร์มไปจนถึงห้าร้อยเจ็ดสิบแต่ผมแนะนำนะสำหรับผู้ที่มีฮาคิราชันนะก็ฟาร์มจนถึงห้าร้อยเจ็ดสิบแล้วก็ไปเกาะแคนดี้กันต่อเลย อ่ะนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นเกาะสุดท้ายแล้วนะนี้ฟาร์ม ห้าร้อยเจ็ดสิบไปจนถึงเวลตันเลยนะเพราะว่ามันฟาร์มแค่แป๊บเดียวก็เวลตันแล้วเพราะว่า quest นึงเนี่ยมันอยู่ที่ตกอยู่ที่ประมาณแสนสี่นะแสนสี่หรือหมื่นสี่วะ ไม่ดิแสนแปดเลยนะ ก็ฟาร์มได้เร็วมากนะเกาะเนี้ย อันนี้ผมแนะนำสำหรับผู้ที่มีฮาคิราชันนะหรือว่าเลือดเลือดเยอะๆนะ แต่พวกผมแนะนำสำหรับผู้ที่มีฮาคิราชันมากกว่านะเพราะเพราะว่าสามารถ stun <laughs> มันเป็นอะไรมันมันเป็นอะไรมันเดี๋ยวโอเคโอเคพูดต่อพูดต่ออยู่ๆก็ล้มเฉยเลย ก็เปิดฮาคิราชัน ที่แบบ เสียงโคตรดัง เมื่อไหร่เกมมันจะลดเสียงวะฮาคิราชันมันโคตรดังอ่ะ ก็ฟาร์มเกาะนี้ไปจนเวลตันเลยก็ได้นะหรือว่าจะเอาเกาะนี้เป็นตัวฟาร์มเงินดีๆนั่นเองนะก็ เกาะนี้ก็จะมีบอสมิกมัมเกิดแต่ไม่รู้ว่าเขาเอาอีเวนต์ออกไปหรือยังนะดาร์กบอสดาบโซนั่นเองเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวนะทำไมระบบแดชมันดูแปลกๆ ช่างแม่งอ่ะโอเคนะ วันนี้ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวผมก็ถ้าฟาร์มเวลไหนถึงเวลไหนเดี๋ยวผมก็จะขึ้นข้อความไว้บอก ทั้งใต้คลิปทั้งปกคลิปเอ้ยไม่ใช่ปกคลิปดิเขาเรียกว่าอะไรอะ ตรงในกะตรงในเทคนะโอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ ถ้าผมอธิบายไม่ละเอียดหรืออะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวเอาลาไปก่อนเพราะว่ามาที่เร็วมาที่ว่าเร็วยังต้องแพ้ลาสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ